ขึ้นไม่ได้เหรอ
รถบัสอะ
ป้าเขาต่อย
เฮ้ยดู นางเอก MV นางเอก MV
เขาอยู่ข้างบนนางงอนป้าจริงเนี่ยป้า
อะไรนะ นางเอก MV นางเอกกับพระเอก <coughs> โอ้ว่าไงครับคุณผู้หญิงคุณโอเคหรือเปล่า
ทำไมเหรอเขาคือผู้ชาย
คุณเป็น อะไรหรือเปล่า
take สอง take สอง take สองเอาไงเอาไงเอาไง
โอเค คุณผู้หญิงครับคุณโอเคหรือเปล่า
โอเคค่ะไม่ได้เป็นอะไร
เนี่ยคุณแน่ใจนะ
แน่ใจค่ะ
แล้วคุณ
ป้ามาเฮีย
ฮะ
สวัสดีครับพี่
เอาไปเล่นต่อแล้วเหรอ
ไม่ละ
เอา พี่บอกเรือมาทำไมอ่ะ
เบิกผิดอัน ก็ว่าอยู่ทำไมเปอร์เซ็นต์มันต่ำน้อย
ไม่นั่งหลังโอเคค่ะ ไม่นั่งหลัง
ไม่ต่อล่ะ
แต่ว่าตุ๊กตาตัวนี้ก็ทำให้น้องกล้วยเนี่ย คลายเหงาได้นะ
เงินเท่านั้นที่จะทำให้หนูคลายเหงาได้
เลขอะไรครับแต่พี่โอนให้เลย
เลข8
เลข8นั้นไม่ใช่เลขของพี่สาวหรอครับ
ไม่ใช่เลขของหนู
น้องกล้วยเอาเป็น
โอนมาเลข8
รัก
อะไรเล่าฉันไม่ใช่เขาว่าฉันพากให้เขาเฉยๆเว้ย
ติดเหน่อติดเหน่อ
ไปดิก้า
ไว้
ไว้ขึ้นรถ
ไปเร็ว
ไปไหนอ่ะ
ไปเปล่า
เที่ยว
ไป
ไอพี่หวังไปขึ้นมาให้หมดนี่แหละ
ไปเลยก็ได้ครับครอบครัวอยู่ด้วยกันน่าจะอบอุ่นอยู่
ไม่เป็นไรเราครอบครัวเหมือนกัน จริงๆคือครอบครัว
ไปว่า
อยากป๋าชวนไปเนี่ยไปดิ
ไม่ต้องกลัวหรอกป๊าป๊าหนูใจดีมาเดิมพี่สมหวัง
ไปเลยไปเลย
ไปว่าหวัง
ไปเลยพี่
โอเค
ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ทำตามด้วยว่าง
เออขึ้นมา
บ๊อบครับวันนี้เราจะไปไหนกันหรอครับ
ฮะ
เราจะไปไหนกันหรอครับ
เดี๋ยวก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่คิดอยู่
เราลองไปหาแบบงานอดิเรกเล็กๆน้อยๆทำกันก่อนไหมครับ
ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
หนูว่าไม่ค่อยแปลกใจพี่เท่าไหร่แต่หนูว่าแปลกใจป้าอยู่นิดนึง
อ่ะเดี๋ยวที ปาอินไปหน่อย
ปกติเห็นมาทรงนิ่งๆทำทรงตึงๆนี้ อ๋อเขาก็มีมุมแบบนี้เหมือนกันนะพี่
ถ้านะครับพี่พีดูตั้งแต่แรกเลยรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีอะไรบางอย่าง
มีอะไร
เจว่าไหมครับ
ฮะ
มีสมองซีกซ้ายบวมกว่าซีกขวา
แล้วหนูว่าไม่มีสมอง
พี่พีไม่เคยมีอยู่แล้วอะไรคือสมองเหรอครับ
คนไม่มีสมองหนูใช้หัวใจตัดสิน
อะไรหัวใจคืออะไร
อะไรนะมีอะไรนะ
มีหัวใจตัดสิน
มีแต่หัวใจตัดสินคืออะไรอ่ะ
ใช่หนูไม่ใช้สมองตัดสินไงหนูใช้หัวใจตัดสิน
อ๋อใช้หัวใจตัดสินอ๋อ
ซึ้งอ่ะ
เท่โคตร
เท่โคตร
โคตรเท่ เท่
เท่อะไรขนาดนั้นน่ะ
เท่เกิน
เป็นอะไรกลัว
ยาฮู
พัดฟ้าเหินแรงเดี๋ยวเขาก็
เอา
เอาไม่ทันหัดคลัมส์
ต่อย
ไม่ตาย
ไม่ตาย
โทษทีรถมันเด้ง
ถ้าโซยพูดแบบเฮ้ยไม่ตายประหลาดใจ
ก็โห โดนรถเหยียบขนาดนั้นน่ะ
ไม่มีรถที่นั่งได้แบบ6 คนบ้างเหรอคะป๊า
เนี่ยก็6 คนเนี่ย
ไม่ใช่เอาแบบปลอดภัยอ่ะ
ไม่มีมีที่ไหนอะหายาก
มันไม่มีปลอดภัยเหรอ ตู้ที่ขายในร้านค้าล่ะมันนั่งไม่ได้เหรอ
หืม
มันมีรถตู้อยู่ในร้านค้าด้วยนะ
ชั้นไหน
ตู้อะ ตู้ เออวัจิกตู้ ไม่ชอบอะ
มันครินช์เกินไป
เจ
อ่ะ ไม่งอนอะไรอะหนูงงอะ
หนูไม่รู้ว่าเขาเกิดอะไรขึ้นน่ะแต่หนูไม่สบายใจ
ไม่งอนอะไร
ดูแล้วว่าแบบพี่พี stream อยู่แล้วก็แบบว่าดูกับผู้คนอะไรเงี้ย พอหนูเข้าประเทศมาหนูก็เลิกกลับไปใช่เปล่า
แล้วไงต่อ พูดให้จบ
ก็พอมันไม่มีเสียงตอบรับกลับมาหนูก็เลยไปหาอะไรทำไง แล้วมันก็รู้สึกกดดันเฉยๆไม่มีอะไร
เป็นไรหรอกก็อย่าคิดมากที่หลังก็ทักเจมาเจดูโทรศัพท์โคตรบ่อยเลย
เขาไม่ได้เรื่องนั้นไอ้โง่
เดี๋ยวนะ
อ๋อเหรอ
เพิ่งมาเลย
เดี๋ยวเราพูดนี้เราเป็นอะไรวะกล้วยเอาเขาตรง
เหนื่อยเฉย
ๆอืม ทำไมอ่ะเป็นไรอ่ะ โดนโดนลำใส่เหรอ
ไม่ละไม่มีใครมารับหนูหรอก
อ่า
แต่บางทีมันรับแรงกดดันมากๆมันก็เหนื่อย
อืมเจพูดไปดิ
อะไร
ที่เราที่ปาสอนอะ
อาสอนอะไรเราบ้างอะ
แต่เมื่อก่อนเราป้าก็เป็นเหมือนหนูแหละเอาจริงๆอะเคยอยู่จุดนั้นแหละ
เอางี้นะกล้วย อันเนี้ยอนุญาตให้ทำนะ
ปกติเอาวงปกติได้ไหมไม่ค่อยได้ยิน ฮัลโหล
ครับพี่
ไม่เจอะ
ปกติก็ได้เจ๊ไม่เป็นไรหรอก
ตอนเนี้ยกล้วยลองเข้ามาค่ายแดงดูของเจอะ แล้วลองดูว่ามันด่ากันเยอะไหม เดือดอะเดือดจัดเลยบางทีอะเราไปใส่ใจทุกคนมากทุกคนในโลกไม่ได้หรอกบางครั้งมันก็ต้องปล่อยผ่านจริงๆยิ่งคนที่เข้ามาหามาดูเราเยอะอะเราเอาตรงนะตอนแรกๆเจก็คิดไม่ได้เหมือนกันแต่ตอนหลังๆก็รู้แล้วว่าลองดูดิว่าคนที่รักเรากับคนที่ด่าเราอะสัดส่วนมันต่างกันมากนะถ้าเราเศร้าอะคนที่เขาชอบเราคนที่เขาคอยให้กำลังใจเราเขาก็จะรู้สึกแย่ไปด้วย เพราะฉะนั้นอย่าเอาแค่ส่วนน้อยมาทำให้เราต้องมาเสียความรู้สึกแล้วให้คนที่รักเราส่วนใหญ่ต้องมานั่งรับรู้ว่าเราแบบรู้สึกไม่ดีรู้สึกเศร้าให้เขาเป็นห่วง
อีใครสอนมาเนี่ย
ป๊า
ป้า
ใช่เหรอ
ป้าสอน
ใช่เหรออันเนี้ยนะ
มีอาบอยด้วย
อ๋อ
โอ้ลุง JK หลายคนนั่นเล่นนี่หนูครั้งหนึ่งหนูเข้ามากะลากาแล้วหนูยืนร้องไห้อยู่คนเดียวแล้ว อาลุงเขาก็มาหาหนู
มาปลอบใหญ่เลย
ใช่เขาบอกว่าไร้ละไร้ละอะไรก็ไม่รู้หนูก็งงไร้ละแปลว่าอะไร
ไรละไรละ
แต่ให้กล้วยเข้าไปดูเลยเนี่ยเขายังด่าอยู่เลย
ไม่เลื่อนด่ามันทำอะไรหนูไม่ได้อะ
จำไว้นะ จำไว้นะกล้วยอย่าให้คำพูดคนไอ้คำพูดคนอะมาบงการชีวิตเรา
ใช่ เรื่องเปรียบเทียบก็เหมือนกันไม่ต้องไปใส่ใจหรอกเจเจเจกับพีพีไอพีเนี่ยน่าจะเห็นชัดที่สุดแล้วไอพีโดนเปรียบเทียบมาทั้งชีวิตอะตั้งแต่เกิด แต่เราทำอะไรไม่ได้อะ
เกิดแล้ว
เออเข้าใจแหละเวลาบางทีอยู่กับเราอะคนจะพูดถึงด้วยพูดถึงว่าแบบต้องพี่มีพี่อย่างนู้นอย่างนี้เราเข้าใจนะแต่เราไม่อยากให้กล้วยรู้สึกแย่กับมันเพราะว่าถ้ากล้วยรู้สึกแย่กับมันนะเจกับพี่ก็รู้สึกผิดไปด้วย เรื่องการเปรียบเทียบอะเราผ่านมาตลอดอยู่แล้วถามไอพีดูก็ได้ชีวิตเกิดมาไอพีโดนเปรียบเทียบเยอะสุด
พี่เชื่อว่า ไม่มีใครโดนเปรียบเทียบเท่าพี่หรอก
อืม
จริงๆนะ สู้ๆอดทน มาลูก
ไม่มันไม่ได้มีใครเปรียบเทียบเราถึงแบบ แค่รู้สึกว่าแบกรับ เหมือนกับแบกรับความหวังของคนอื่นไว้อะเหมือนเขาหวังว่า หนูต้องเข้ามาอยู่กับพวกพี่อยู่กับป๊าอะไรเงี้ย
เข้าใจเวลาเจหายเขา เจไปไหน เวลา เราก็อยากเป็นตัวของเราเองใช่ไหมล่ะบางทีเราก็อยากจะอยู่ในแบบของเรา
ใช่
เวลา ป๊ามีลูกอะป๊าไม่จำเป็นต้องแบบว่าเอาลูกมาอยู่ด้วยตลอดเวลาเข้าใจไหม
ใช่
ป๊าจะให้เราเล่นแบบเต็มที่เว้ยได้เล่นในแบบของตัวเองอะ ถ้าอย่างเช่นถ้าป๊าเอาเรามาอยู่ด้วยตลอดเวลาเราก็จะไม่เป็นหรอกของตัวเองอะแล้วป๊าก็ไม่ได้เป็นของตัวเองด้วย
ใช่
มันไม่ได้เป็นเฉพาะแค่กล้วยหรอกอย่างเจกับพี่ก็เป็นวันนี้ก็มีเหมือนกันเยอะมาก พี่ไปไหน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 
ห่างกันแป๊บเดียวไปเติมน้ำมันแป๊บเดียวเองก็โดนถาม
พี่ไปไหนพี่ไปไหนพี่ไปไหนทำไมไม่ไปหาหรอ ทุกคนเป็นหมดแหละอย่างบอสอย่างเงี้ยเด็กชอบใช่ไหมแล้วถามว่าเจไปไหนเจไปไหนไม่หาเจหรอเจโทรหาไม่รับหรอไม่คือมันเป็นเรื่องปกติ อย่าแบกรับความคาดหวังไว้กับตัวเองเยอะเกินไปทำในสิ่งที่เราอยากทำก็พอไม่ต้องทำตามใครหรอก อันนี้พูดจริงๆนะอันไหนเราไม่สบายใจอ่ะไม่ต้องอ่าน ปล่อย
คนเราเลิกเกิดไปได้กล้วย แต่เลือกที่จะเดินได้ว่าไปทางไหน
ทำอะไรทำเลย
เราสนับสนุนอยู่แล้วอยากทำอะไรทำ
ถ้าทำอะไรแล้วคนในโลกมันไม่เดือดร้อนก็ทำไปเถอะ
อืม ต้องคิดมาก
คุณโดนระบุตำแหน่งคืออะไรวะ
ป๊าป๊าโดนใช้ไอ้นั่นแล้วไง
ก็มีคนใช่ ก็โดนไอ้นี่ไงที่ค้นหาเบอร์อะ ที่หนูบอก
แล้วค้นหาทำไมอะ
ไม่รู้สิเขาหาป๊าไม่เจอมั้งหรือเขาจะปล้นป๊าป๊าล่ะ
อืม เขาคิดถึงพี่หรือเปล่าใครสักคนหนึ่งอาจจะคิดถึงพี่ก็ได้ สาวที่ไหนก็ได้
แป๊บหนึ่งนี่นานไหม
เพื่อนกันครับ
แป๊บหนึ่งนี่นานไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ก็จะระบุ รู้อะแล้วมันก็จะระบุตำแหน่งล่าสุดของเราอะ
ในสมองตอนเนี้ยที่ระบุตำแหน่งอะรู้เลย
ฮะ
ในหัวไปไม่กี่คนหรอกของเหลือแล้วมาค้นเบอร์กูเนี่ย มีแค่แก๊งเดียวแหละ
พี่เอาหนูเลย
ใครอยาก
เท่าแก่ใหญ่
ป๊ามีโจทย์เยอะโอ้โหเท่าแก ว่าไม่ต้องร้องเนอะ
ไม่ร้องร้องทำไมอ่ะ
Don't cry don't cry อะน้องคลายน้องเศร้า I understand you very very much ว่าตรงว่าตรง
เป็นคนบันไดเนาะ
เดี๋ยวกันเดียวกันนะโซอี้แย่
เป็นคนบันได
เธอเป็นคนบ้านไหนหรือ เธอเป็นคนบ้านไหนหรือ
ว่าไงลุงเปา แต่อ่ะลุงเปามันเหลืออีก3 นาทีรีแล้วเหรอ หนูดูนี่อ่ะหนูอยู่กาดาดกลาง
อืมผมว่าดักตู้มีประโยชน์โอ้โหแล้วแบบให้เล่นยากขึ้นไปอีกนะดักตู้
ครับ ฮะ หนูเข้าใจแล้วครับ
และคราฟมาโอ้โห
ครับ พวกแปลกๆลุงเปาโทรหา
มันก็ต้องเปลืองของผมอีกอะหาแต่ผมอยากรู้ว่าการหาอย่างเงี้ยมันอยู่ได้นานขนาดไหนแค่อยากรู้แค่นั้นแหละ
หลังลีหลังลีหนูอาจจะไม่ได้มาแล้วนะ
โอเคค่ะ
แต่ไว้หนูมาใหม่หนูต้องรีบปั่นงานที่ต่างประเทศก่อนหนูดองไว้เค็มหมดแล้ว
ใช่ครับ ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเค็มเป็น เกลือเลยแหละ
ใช่
ไม่ออกเปรี้ยวหน่อยเหรอ
ด้วย ไม่ต้องเครียดมีอะไรก็บอกได้คุยได้
จะมากิมจิ ไม่ต้องซีเรียลเลย
ไม่เครียดไม่เครียด
ชอบปี
ชัปปี้
อย่ารู้สึกแย่นาน คนรอมันมีเยอะคนที่เขาเป็นห่วงเรามันเยอะนะ
เวลาเรารู้สึกไม่ดีอ่ะพลังลบของเรามันจะส่งออกไปหาคนอื่นด้วยอ่ะ
ใช่
ถึงมันจะเป็นแค่คำพูดแต่คนก็จะรู้อ่ะ
เหมือนเวลาที่พี่ปวดขี้แล้วพี่ก็จะทำอะไรไม่ได้อะ
ใช่ ใช่เผื่อมันแตก
ใช่ปวดขี้แล้วก็ปวดหัวไอพีอ่ะ
ใช่
จะเป็นลมมีครั้งหนึ่งไปเที่ยวด้วยกัน จะเป็นลมให้ได้เลยงงว่าเป็นอารมณ์อะไรว่าจะเป็นอะไรวะนึกว่านอนน้อยอ๋อเปล่ามันปวดขี้
ไม่เคยเป็นกันหรือไงปวดขี้แล้วจะเป็นลมอ่ะ
ไม่อะไม่เคยอะไม่เคยอะ
แล้วเหงื่อออกล่ะ
อืมมันก็มีบ้างอะเหงื่อออกอะแต่ก็ไม่เคยถึงขนาดแบบเป็นลมแล้วแบบเดินไม่ไหวอะไรเงี้ย
ปวดขี้ก็แค่
จริงเหรอหน้ามืดเลยนะ
ปวดขี้ก็แค่ขนลุก
หน้ามืดเลย ใช่แต่ไอพีมันหน้ามืดเลยมันไม่ไหวแล้วแล้วมันไปเข้าห้องน้ำอย่างสกปรกเลยอะ
ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็เอาข้าวไปกินในห้องน้ำนะ
ไม่สนใจละ แต่
พี
กิน
อาจจะไม่ได้ถึงขนาดเอาข้าวไปกินนะแต่ก็แค่ขนม
กิน กินไม่ตอนขี้เอาข้าวไปกินอะ
แต่ไอพีเคยเอาขนมไปกินในห้องน้ำไอพีมันเอาขนมไปกิน
ป้ามันจะสะดวกสบายกันหรือเปล่า ก็พี่ชอบอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ตั้งขี้ยังกินไอติมได้เลยทำไมอ่ะ
แก๊งป้าเอายำวุ้นเส้นไปกินในห้องน้ำ
เกินไปหรือเปล่า
โอ้โห
ไอ้หวังอะไอ้หวังไอ้หวังพีอะ
เขารีบหรือเปล่า อีอุ้ยแต่ว่าหลังพีนี่เขา
เขา เปิดกี่ลูกอ่ะ
ได้ของเยอะจัง
อะไรนะ
หมื่นลูกเหรอ
น่าจะ
<gasps> หมื่นลูก <coughs> สำลัก
เป็นอะไรอ่ะ
สำลักสำลัก
อ๋อตกใจนึกว่าเป็นอะไร
อ๋อแต่ 50ลูกเมื่อกี้ได้ตั๋วคอร์สมาอันนึง
หนึ่งอ่ะ มันพีไม่ได้อะไรเหรอ
ของกล่องก็ไม่มีใครขายดูจะโอ้ย
กล้วย
ฮะ
อาจจะลุงแจ็คกู้อย่าลืมไปให้ลุงเลี้ยงด้วยนะ
ลุงอะไรนะ
ลุงแจ็คกู้
โอ้ไม่เอาหรอกน่ากลัว
ป้าลุงแจ็คกู้ให้เงินหนูคนละแสนคนละแสนแล้วก็วันก่อนขับรถผ่านมานิดเดียวเขาให้หนู40,000
เอาใจดีใจดี
อืม
ใช่ลุงแจ็คกู้เป็นลุงเบอร์หนึ่งของหนูคุณลุงแจ็คกู้โนหนึ่ง
เขาคือโนหนึ่ง
ใช่สุดยอดเลยการให้ตังค์
ใน ใจ
แต่ลุงจุกกี้อะพ่นเราทุกรอบเลยนะ
ลุงจุกกี้เขาหลอกตังค์หนูด้วยตอนหนูเข้าประเทศใหม่ๆเขาบอกเขาเป็นประชาชนใหม่
อ๋อแต่ว่าหนูก็เคยโดนหลอกไม้ไผ่นี่นา จะไม่ลืมคำนี้เลยค่ะ ป๊าป๊านะโซอี้กล้วยรักนะเจอกัน
รักเหมือนกันนะ
สบาย โอ้
โอเคยังขึ้นยังมึงอะ
ฮะ
โอเคขึ้นยัง
ไม่ได้เป็นอะไรหนักขนาดนั้น
อืมแต่เสียงมึงงอมนะ
ชินเสียงเฮฮาหรือเปล่า
<laughs>